ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในเช้าของวันนี้ ก็ จะขอ เชิญท่านทั้งหลายได้มาติดตามการก่อสร้าง องค์พระธาตุหลวงสาเกตนคร หลังจากที่ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ในช่วงต้นเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในวันนั้น ก็มี ญาติโยม พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันบริจาคมากมาย ในการ ก่อสร้าง พระธาตุ ในคราวครั้งนี้ อาตมาภาพขอปรารภถึงวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ เพราะว่าในฐานะที่ญาติโยมได้เป็นผู้ที่ ให้การอุปถัมภ์ในส่วนของจตุปัจจัย เพื่อการก่อสร้างมาโดยตลอด เดิมทีนั้น ทางวัดมีแนวคิดที่จะสร้างอุโบสถ แต่ก็ก่อนที่ในช่วงวัยเด็กเนี่ย ในช่วงที่อาตมาภาพได้ เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนาใหม่ๆ ในส่วนของถาวรวัตถุหรือว่าหรือว่าเสนาสนะเนี่ย ที่ เรา ในช่วงที่เรายังเป็นพระหนุ่มเนี่ย เราก็เคยคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเป็นผู้นำในส่วนที่เป็นเสนาสนะถาวรวัตถุเป็นศาสนสถานเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะสร้างก็มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งองค์พระปฏิมากร ที่เรียกว่าอยากจะเททองหล่อเอง สองก็คืออยากจะสร้างพระธาตุหรือว่าเจดีย์ เพราะนั้นอันนั้นเป็นความคิดที่ตั้งใจเดิมทีมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่ม อยู่จน เป็น ผ่านพ้นพรรษาสิบเป็นพระเถระแล้วก็ยังก็ยังมีความตั้งใจนี่ยังไม่ได้เสื่อมคลาย เพราะนั้นก็เลยได้มาคิดว่าเอ๊ะน่าจะทำตาม เจตนารมณ์ของตนเอง เพราะนั้นก็เลยได้มี แนวความคิดมีดำริที่จะสร้างองค์พระธาตุขึ้น ทีนี้ ด้วยการศึกษาด้วยการค้นคว้าก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะทำให้เป็นประวัติศาสตร์ ของเมือง ของเมืองของจังหวัด ก็เลยได้ไปศึกษาก็เลยไปเห็นอยู่อยู่ส่วนหนึ่งว่าตามตำนานอุลังกธาตุ ได้กล่าวถึงเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ๆอยู่สี่เมือง มีเมืองหนองหานหลวงเมืองหนองหานหลวงนี่ก็เป็น จังหวัดสกลนครปัจจุบันเนี่ยในตำนานอุลังกธาตุ เมือง มลุกขานครก็คือจังหวัดนครพนมในปัจจุบัน เมืองอินทปัตถนครเนี่ยก็คือกรุงพนมเปญ ทีนี้ส่วนเมืองสาเกตนครเราก็ เมืองสาเกตนครก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน เพราะนั้นเราก็เราก็เห็นประตูเมืองที่ประตูเมืองที่ กลางเมืองพระลานชัย ที่ กลางเมืองพระลานชัยเราก็เห็นว่าจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีประตูเมืองเราก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราน่าจะ ทำในส่วนที่เป็นอนุสรณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็เลยตั้งอาตมาก็เลยตั้งชื่อนามว่าพระธาตุ พระธาตุสาเกตนคร เดิมทีตั้งชื่อนามว่าพระธาตุสาเกตนครเผอิญว่าพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระราชมหาเจติยาภิบาลท่านก็เลย บอกว่าให้เอาหลวงใส่ด้วย เพราะว่าอยู่ที่อยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ยมีพระธาตุหลวงเพราะนั้นก็เลยก็เลยได้เพิ่มคำว่าพระธาตุหลวงสาเกตนครเข้ามา เนี่ยเพราะนั้นอันนี้คือที่ไปที่มาของการที่ได้ตั้งนามว่าพระธาตุหลวงสาเกตนครสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ ของจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่ง ก็ได้ตอนนี้วันนี้เนี่ยช่างช่างยังไม่มา เพราะว่าช่างได้ลากลับบ้านไปในช่วงเทศกาลเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาช่างได้ลาลากลับบ้านไปตอนนี้การก่อสร้างก็ได้ ลงฐานล่าง ฐานล่างขององค์พระธาตุ อันนี้เป็นเป็นฐานล่าง ฐานล่างขององค์พระธาตุมีการมีการตอกเสาเข็มนะ องค์พระธาตุนี่มีการตอกเสาเข็มจำนวน ยี่สิบต้น ยี่สิบต้นแล้วก็เริ่มวางเหล็กอะไรต่างๆวาง ฐานล่าง ก็ได้คุยกับช่างช่างก็บอกว่าอย่างน้อยนี่อายุต้องเป็นหลักร้อยขึ้น หลักร้อยปีขึ้นนี่ก็หมดงบประมาณไป หลายแสนบาทแล้ว หลายแสนบาทแล้ว เพราะฉะนั้นทีนี้อาตมาจะขออธิบายในรายละเอียด ขององค์พระธาตุให้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ได้ได้ทราบกันสักนิดนึง ได้ทราบกันสักนิดนึงว่าในรายละเอียดขององค์พระธาตุนี้มีความกว้างมีความกว้างมีความยาวเท่าไหร่ มีความกว้างความยาวเท่าไหร่ องค์พระธาตุที่เราเห็นเนี่ยที่เรากำลังเห็นเหล็กกำลังโผล่ขึ้นเนี่ย กำลังโผล่ขึ้นที่ช่างกำลังก่อสร้างอยู่นี้ องค์พระธาตุถ้านับจากบันไดฝั่งนี้บันไดทั้งสี่ด้านนี่นะบันไดฝั่งนี้ไปจนถึงบันไดด้านโน้นบันไดด้านโน้นมาจนถึงบันไดด้านนี้เนี่ยอาจจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบเก้าเมตรยาวสิบเก้าเมตร เรียกว่าอาตมาสร้างให้ให้ให้ลงเลขที่เป็นมงคลนะ ก็คือกว้างสิบเก้าเมตรยาวสิบเก้าเมตรในองค์พระธาตุเนี่ยในองค์พระธาตุด้านใน ที่ญาติโยมเห็นนี่ด้านใน ด้านในเรียกว่าเรียกง่ายๆนะว่าพื้นที่ใช้สอยนะ พื้นที่ใช้สอยนี่จะมีความกว้าง กว้างเก้าเมตรยาวเก้าเมตรเดี๋ยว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 เดินเดินมาดูก็ได้ เดินดูนิดหนึ่งอันนี้อันนี้คือ อันนี้คือพื้นที่ใช้สอยนะ อันนี้คือพื้นที่ใช้สอย พื้นที่ใช้สอยนี่ตรงนี้ ตรงนี้นี่มีความ ความกว้างเนี่ย กว้างเก้าเมตรยาวเก้าเมตร อันนี้เป็นพื้นที่เป็นโล่งนะเป็นโล่งโล่งขึ้นไม่มีไม่มีเสาละ โล่งเพราะนั้นเป็นตรงนี้จะเป็นเก้าคูณเก้า เก้าคูณเก้าก็จะมีก็จะมีประตูขึ้นประตูขึ้นเนี่ย ประตูสี่ทิศเรียกว่าทวารประตูเนี่ยมีฝั่งนี้ทิศตะวันตก ฝั่งนี้ทิศ ทิศอุดรทิศเหนือ ทิศบุรพาทิศตะวันออกนะ ทิศทักษิณทิศใต้ นะอันนี้คืออันนี้คือมีประตูขึ้น สี่ทิศทีนี้ในในองค์พระธาตุเนี่ย องค์พระธาตุเนี่ย ก็จะมีความสูง ความสูงรวมทั้งหมดนี่สี่สิบเอ็ดเมตรนะสี่สิบเอ็ดเมตรแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกจากฐาน จากฐานขึ้นไป ขึ้นไปก่อนที่จะถึงปีเนี่ยก่อนที่จะถึงปียอดพระธาตุเนี่ยอาจจะมีความความสูงอยู่ที่สามสิบสองเมตร สามสิบสองเมตรอาตมาให้นัยยะให้ช่างที่ออกแบบเนี่ยให้ช่างที่เขียนแบบที่ออกแบบให้ ว่าสามสิบสองเมตรเนี่ยให้เขียนแบบขึ้นมาให้เท่ากับอาการของมนุษย์ของคนเรา คือสามสิบสองประการนะ ส่วน ปีปีที่เป็นยอดพระธาตุซึ่งในส่วนนั้นจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ต่อไปมียอดพระธาตุต่อไปอันนั้นก็ เป็นความสูงเพิ่มขึ้นไปอีกเก้าเมตรนะเพิ่มความสูงไปอีกเก้าเมตรโดยมีความหมายเท่ากับนวหรคุณเก้าประการนะ ขึ้นไปรวมแล้วยังเป็นสี่สิบเอ็ดเมตรอันนี้คือความสูงองค์พระธาตุ ทีนี้ในส่วนของพระธาตุเนี่ยเราย้อนกลับไปนิดนึงว่าพระธาตุเนี่ย ใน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 ช่วงก่อนที่จะ มีการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์นะ อาตมาแล้วก็ญาติโยม ได้นำพาญาติโยมไป ไปบวงสรวงเพื่อ รับดินจากเมืองต่างๆที่เป็น ที่เป็นที่เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่บอกว่าเมืองสาเกตนครเนี่ย เป็นเมืองเป็นเมืองที่มีสิบเอ็ดประตู ซาวเก้าแม่คันไดเนี่ยนะอันนี้ตามความเชื่อของคนอีสานเนี่ยบอกว่าก็มีก็ได้ไปบวงสรวงเอาเอาดินมาเพื่อวางที่ฐานนะตรงตรงองค์ฐานพระธาตุเนี่ยจะมีจะมีดินนะดินที่มาจากเมืองเมืองเมืองที่เป็นเมืองขึ้นหรือว่าเป็นเมืองบริวารของเมืองสาเกตก็มีเมืองเสียงเหียนบ้างเมืองเสียงเหียนเนี่ยหนึ่งคือไปบวงสรวงที่เมืองเสียงเหียนปัจจุบันก็คือบ้านเสียงเหียน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามสองก็ไปที่เมืองฝาแดดเมืองฝาแดดก็อยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันเนี่ยสามมาที่เมืองสีแก้วเมืองสีแก้วก็อยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ย สี่ก็คือไปที่เมืองเปือย เมืองเปือยปัจจุบันในอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละห้าไปที่เมืองหงนะเมืองหงก็อยู่ที่อำเภอจตุรพิมานหกไปที่เมือง เมืองทองนะเมืองทองเจ็ดไปที่เมือง เมือง เมืองคองเมืองคองอยู่ที่อาจสามารถ เมืองคองที่อาจสามารถแปดเมืองไผ่ เมืองไผ่อยู่ที่อำเภอเสลภูมิเก้า เมืองเสียงขวาง เมืองเสียงขวางอยู่ที่บ้านจานทุ่งนะหรือว่าบ้านจานสวิตอำเภอ ทุ่งเขาหลวงปัจจุบันแล้วก็สิบ เมืองเมืองเสียงดีอยู่ที่บ้านหัวโนนอำเภอทัดบุรีสิบเอ็ด เมืองบัว เมืองบัวอยู่ที่อำเภอ อำเภอเกษตรวิสัยปัจจุบันนะแล้วนอกจากนั้นก็มีอีกสองอีกสองแห่งก็คืออยู่ที่ไปที่ ที่ อนุสาวรีย์ของจานแก้วหรือว่าเจ้าแก้วมงคลซึ่งเป็นผู้ที่มาสร้างเมือง ย้ายมาจากจำปาสัก ย้ายจากมาจากจำปาสักแล้วมาสร้างเมืองสุวรรณภูมิเมืองทุ่งเมืองสุวรรณภูมินี่นะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ ก็ได้ไปบวงสรวงแล้วก็รับดินมาส่วนหนึ่งแล้วนอกจากนั้นก็อีกส่วนหนึ่งก็ ที่ ที่ศาลหลักเมือง เขาเรียกว่าศาลหลักเมืองอะไรอาตมาก็ไม่แน่ใจแต่อยู่ที่กลางเมืองพลานชัยมีผู้คนในจังหวัดที่จะไปกราบไหว้ต่างๆเราก็ไปรับดินตรงนั้นมานะเพราะฉะนั้นก็เอามาวางที่ฐานที่ฐานขององค์พระธาตุทั้งหมดนอกจากจะมี ญาติโยมที่ได้บริจาคเป็นเจ้าภาพวางเสียเลิกหรือว่าญาติโยมที่เขียนแผ่น จารึกชื่อ วันเดือนปีเกิดของตนนี่ก็จะมาวางที่ฐานพระธาตุอันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่เราได้เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ต้นมา ทีนี้เล่าต่อในส่วนของ เกี่ยวกับในองค์พระธาตุนิดหนึ่งความสูงทราบแล้วญาติโยมทราบแล้วว่ามีความสูงสี่สิบเอ็ดเมตรแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกสามสิบสองเมตรส่วนสองยอดปีพระธาตุเนี่ยเก้าเมตรรวมแล้วเป็นสี่สิบเอ็ด ส่วนแรกสามสิบสองเมตรเท่ากับอาการของมนุษย์ส่วนยอดเท่ากับนวหรคูณเก้านะ ทีนี้ในส่วนของ องค์พระธาตุเนี่ย องค์พระธาตุเนี่ยเดี๋ยวอากาศร้อนนิดนึงตากล้องถอยขยับไป ขยับถอยถอยขยับไปก่อนอากาศร้อนมันร้อนมันร้อนต้องถอยเข้าห่มก่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของ ในส่วนของ องค์พระธาตุเนี่ยเล่าให้ ญาติโยมได้ ได้เข้าใจกันสักนิดหนึ่ง ว่าในส่วนของ ในส่วนของ องค์พระธาตุเนี่ยจะมี จะมีลักษณะญาติโยมที่เคยดูที่ภาพจะมีลักษณะว่าจะเห็นองค์พระธาตุนี่มีห้าซุ้มนะ ห้าซุ้มตรงประตูเนี่ยประตูทั้งสี่ทิศเนี่ย ประตูทั้งประตูนี่จะมีทุกทิศนะทั้งทิศเหนืออุดรทัก ทักษิณทิศใต้บุรพาตะวันตกประจิมทิศบุรพาตะวันออกประจิมทิศตะวันตกเนี่ยมีมีครบสี่ทิศทีนี้แต่ละแต่ละซุ้มประตูเนี่ย ถ้าเป็นก็จะมียอดมียอดเป็นซุ้มเป็นยอดนะเป็นยอดสี่ยอดรวมกับยอดตรงกลางองค์พระธาตุก็จะเป็นห้ายอดอันนี้อาตมาให้ความหมายว่าให้เขียนให้ช่างบอกว่าให้มีความหมายต่อกับพระเจ้าห้าพระองค์นะเขียนให้เป็นยอดห้ายอดขึ้นมาช่างก็ไปเขียนขึ้นมานะ ญาติโยมที่เห็นตามตามนั้นก็จะเห็น ว่าองค์พระธาตุเนี่ย ที่จะสร้างขึ้นจะมีห้ายอด ทีนี้ภายในองค์พระธาตุมีอะไรบ้างอันนี้เล่าให้ญาติโยมฟัง ภายในองค์พระธาตุเนี่ยดำริของอาตมาก็คือส่วนแรก ส่วนยอดสูงสุดอันนี้จะกราบ ทูลขอพระบรมสารีริกธาตุจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชและก็ตอนนี้ก็มีหลายคน บางคนเนี่ยเขาเจ็บมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นรุ่นยายเขา เขาเจ็บรักษาไว้เขาก็อันนั้นเป็นความเชื่อของคนนะญาติโยม อันนี้คือในส่วนสูงสุดก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทีนี้ภายในองค์พระธาตุเนี่ย องค์พระธาตุนี่จะบรรจุ ในองค์พระธาตุนี่จะบรรจุ เอาละส่วนหนึ่งคือบรรจุในส่วนที่เป็น ที่เป็นแผ่นป้ายศิลาฤกษ์แผ่นทองนาคเงินที่ญาติโยมได้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของตนอะไรต่างๆนี้ก็จะบรรจุไว้ที่ฐานอาตมาถือว่า ถือว่าเป็นเคล็ดนะเป็นเคล็ดว่าเป็นการผูกดวงของตนเพราะว่าเราได้จารึกชื่อวันเดือนปีเกิดของตนอ่าเอามาเอามาวางไว้ที่องค์เอาไว้ที่ฐานพระธาตุเพราะว่าพระธาตุนี้ตามที่ได้คุยกับช่างช่างก็บอกว่า ทำให้มันมีอายุเป็นหลักร้อยปีอาจารย์ร้อยสองร้อยสามร้อยปีนะอันนี้ก็ คิดว่า อายุเราคงจะไม่ได้อยู่คู่กับพระธาตุไปจนพระธาตุพังลงมาหรอกเพราะว่าเราก็คงเป็นไปตามหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตาแหละนะคือต้องตายจากไปเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า เสนาสนะถาวรวัตถุเนี่ยศาสนสถานในส่วนนี้ยังอยู่ เพราะฉะนั้นทีนี้ในส่วนในส่วนองค์พระธาตุเนี่ยจะบรรจุ ส่วนแรกคือบรรจุพระประจำตระกูลพระประจำตระกูลนี่สร้างตอนนี้ออกแบบมาแล้ว เป็นพระประจำตระกูลที่อาตมาให้ช่างเนี่ยเขียนแบบให้มีรูปลักษณะเหมือนกับศิลปะที่มาจากลาวนะ เมืองลาวเขียนให้ออกในแนวศิลปะลาวเนี่ยเขียนแล้วตอนนี้ก็จะสร้างบรรจุไว้จำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดองค์ ไม่เกิน ไม่ขาดไม่เกินนะให้หนึ่งร้อยเอ็ดองค์หนึ่งร้อยเอ็ดองค์ทำไมถึงต้องบรรจุพระประจำตระกูลหนึ่งร้อยเอ็ดองค์ก็เพื่อให้มีความหมายว่าพระ ของ มาจากร้อยเอ็ดตระกูลที่มาบรรจุอยู่ในองค์พระธาตุนะให้เข้ากับคำว่าอนุสรณ์เมืองร้อยเอ็ดนี่อันนี้เป็นพระปางตรัสรู้นะไม่ได้ส่วนมากพระที่เราที่เราสร้างที่เราอะไรต่างๆก็จะเป็นพระ ปาง มารวิชัยแต่ว่าอันนี้อาตมาให้สร้างพระปางตรัสรู้เปรียบเหมือนที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ออกบวชตรัสรู้อนุตตรจนสามารถที่จะ สำเร็จมรรคผลได้มรรคผล อนุ จนสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะก็ให้สร้างพระปางตรัสรู้ขึ้นมาก็ตอนนี้ก็มีญาติโยมที่ได้ภาวนาจองเป็นเจ้าภาพพระประจำตระกูลเนี่ยร้อยเอ็ดองค์นะร้อยเอ็ดองค์ตอนนี้ก็จองไปหลายแล้วใกล้จะใกล้จะครบแล้ว ในปีหน้าในวันที่หกมีนาคมสองพันสิบสี่จะประกอบพิธีเททองหล่อพระประจำตระกูลแล้วก็เมื่อองค์พระธาตุขึ้นไปในส่วนหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่จะต้องบรรจุพระประจำตระกูลเนี่ยมาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะเราจะบรรจุไว้ในองค์พระธาตุให้เป็นเปรียบเหมือนโยมญาติโยมเคยจะเห็นว่าเวลาที่พระธาตุเก่าๆที่มันผุพังลงมามันจะเป็นกุนะอาตมาก็จะสร้างให้ในลักษณะนั้นก็เลยจะบรรจุสองก็คือพระประจำพระประจำตระกูลนี่ร้อยเอ็ดองค์จากร้อยเอ็ดตระกูล พระประจำตระกูลเนี่ยจะสลักชื่อชื่อตระกูล ของญาติโยมผู้ร่วมสร้างด้านหน้าสลักชื่อตระกูลผู้ร่วมสร้าง ว่าตระกูลไหนตระกูลไหนอะไรยังไงด้านหลังก็เป็นชื่อผู้บริจาคแต่ว่าเรามีข้อข้อตกลงร่วมกันว่าไม่ให้เกินสองชื่อนะ ทีนี้ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะ บรรจุพระผง พระผงประจำตน พระผงประจำตนนี่ก็คือตอนนี้กำลังให้ช่างออกแบบอยู่เป็นพระผงอาตมาจะสร้างพระผงองค์เล็ก ประมาณเท่าหัวแม่มือนี่นะหรือว่าอาจจะใหญ่กว่านิดนึงสร้างพระผงปางประจำวันเกิดต่างๆวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารพุธกลางวันพุธกลางคืนพฤหัสศุกร์เสาร์นะสร้างขึ้นมาแล้วก็ให้ญาติโยมได้มาสักการะ ให้ได้มาเช่าแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็บรรจุวางในองค์พระธาตุให้เป็นกุให้เป็นกุ นอกจากนั้นอันนี้คือสองส่วนที่บรรจุนอกจากนั้นในองค์พระธาตุตามที่ญาติโยมบางส่วนที่เคยเห็นในภาพแล้วอาจจะเห็นว่าที่องค์พระธาตุเนี่ยที่ประมาณช่วงกลางองค์พระธาตุเนี่ยจะจะมีซุ้มอยู่สี่ซุ้มนะ มีซุ้มอยู่สี่ซุ้มมี ด้านทิศเหนือทิศ ใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกมีสี่ซุ้มอันนั้นจะ จะ สร้างพระปางยืนนะ ทั้งสี่ปางเนี่ยปางประทับยืนทั้งสี่ปางเนี่ยเพื่อบรรจุตาม ซุ้มต่างๆทั้งสี่ทิศนี่นอกจากนั้นทีนี้ มีญาติโยมหลายคนที่ได้สอบถามมาว่าผมมีผมมีวัตถุมงคลที่ผมเก็บรักษามานานเป็นพระผงเป็นของโบราณอะไรต่างๆที่เป็นพระเครื่องเป็นพระผงอะไรต่างๆเนี่ยผมสามารถที่จะเอามาบรรจุในองค์พระธาตุนี้ได้ไหมนี่หลายคนก็สอบถามอาตมาบอกว่าได้ได้ได้หมดนะ ญาติโยมนะแต่ว่าช่วงนี้ทางวัดยังไม่รับเดี๋ยวให้ให้ให้การก่อสร้างขึ้นมาอีกสักนิดนึงก่อนให้ เมื่อถึงเวลาเราจะเปิดรับเองเพราะว่า ส่วนหนึ่งญาติโยมสารทั้งหลายอาตมาอาตมาภาพเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ ที่วิหารหลวงพ่อชุ่มเย็นนะ ที่วิหารหลวงพ่อชุ่มเย็นเนี่ยอาตมามีพระพระเก่าแก่นะไม่ทั้งเก่าทั้งใหม่นะที่เก็บสะสมมาตั้งแต่ตั้งแต่เข้าสู่ร่มเงาแห่งผ้ากาสาวพัสนี่แหละแล้วก็ญาติโยมมาบริจาคต่างเก็บไว้ให้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตู้นะอันนี้ก็จะบรรจุทั้งหมดอ่าก็จะบรรจุอ่าใน อ่าเอามาบรรจุในองค์พระธาตุทั้งหมดนะอ่าพระพระที่อ่าที่ได้เก็บสะสมไว้ตอนนี้ก็เอาไว้ให้ญาติโยมได้ดูก่อนที่อ่าวิหารหลวงพ่อชุ่มเย็น เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูกันว่ามีเยอะไหมอ่ามีเยอะไหม เดี๋ยวเดินเดินเดินตามมา ตามมาดูตอนนี้ต้องตอนนี้เก็บรักษาไว้ที่ ที่วิหารหลวงพ่อชุ่มเย็นนะตอนนี้เก็บรักษาไว้ที่วิหารหลวงพ่อชุ่มเย็นอยู่ อันนี้คืออันนี้คือวิหารหลวงพ่อนะวิหารหลวงพ่อชุ่มเย็น ญาติโยมบางคนบางท่านอาจจะเคยติดตามอยู่เอ๊ะวิหารหลวงพ่อชุ่มเย็นอันนี้เราจะมีงานปีนะมีงานปีหลวงพ่อชุ่มเย็นนี่มีกิตติศัพท์ยังไงญาติโยมผู้ที่เคยไปมาที่วัดก็จะทราบอันนี้คือพระ พระผงนะ อันนี้คือพระผงทั้งหมด แล้วก็พระเครื่องอ่ะทั้งทั้งที่เป็นผงทั้งที่เป็นเนื้อทองเหลืองอะไรต่างๆที่อาตมาได้มาตามงานต่างๆอันนี้ก็จะบรรจุ เอาไปบรรจุในองค์พระธาตุทั้งหมดนะ ซึ่งบางคนมาเห็นแล้วอยากจะเช่าบูชาแต่ว่าอาตมาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ให้เช่าบูชาในส่วนนี้เพราะว่าส่วนนี้คือได้มาตามโอกาสต่างๆอาตมาจะเอาไปเข้าบรรจุในองค์พระธาตุทั้งหมด สิ่งของที่อาตมามีเนี่ยจะเป็นพวกเงินเก่าแก่ต่างๆที่ญาติโยมมาเนี่ยที่พระผงอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดหลวง ท้าวเทพจตุคามอะไรต่างๆเนี่ยที่ให้ที่ที่ที่มีคนถวายมาตามโอกาสต่างๆนี่เตาเลื่อน นะมีหมดเนี่ย เหรียญ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะที่ได้มาตามโอกาสต่างๆแล้วก็มีมีหลายส่วนอันนี้เป็นพระผงที่มาจากอินเดีย อ่านะมีมีของที่ญาติโยมให้มานี่แหละอันนี้จะบรรจุ อ่านำไปบรรจุในในองค์พระธาตุทั้งหมดในองค์พระธาตุทั้งหมดนี่เพราะนั้นอันนี้ก็ปรารภให้ญาติโยมสาธุทั้งหลายได้ได้ทราบ ว่า ทีนี้ในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยในส่วนของการก่อสร้าง ในส่วนของการก่อสร้าง องค์พระธาตุเนี่ย ใช้งบประมาณเท่าไหร่หลายคนสอบถาม ในส่วนของการก่อสร้างนี่ใช้งบประมาณที่วางไว้เนี่ยเราตกลงจ้างช่าง ช่างค่าแรงช่างนี่นะเป็นจำนวนเงิน สามล้านสองแสนบาทนี่อันนี้เฉพาะในส่วนของค่าแรงช่างนะ ส่วนทางวัดนี่รับผิดชอบเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ทั้งหมด อาตมาก็ตีไว้ว่าในส่วนของ งบประมาณที่ใช้ก่อสร้างทั้งหมดน่าจะไม่เกินสิบล้านบาทน่าจะไม่เกินสิบล้านบาท นะน่าจะไม่เกินสิบล้านบาทระยะเวลาในการก่อสร้างบวกลบแล้วไม่ให้เกินห้าปีไม่เกินห้าปีตอนนี้มีทุนเท่าไหร่ตอนนี้ไม่มีทุนนะตอนนี้มีโยมบริจาคมาตอนนี้ก็หมดไปเป็นล้านแล้วก็เงินก็ล่อยหลอแล้วก็ต้องรองานกฐินรองานปีรองานอะไรเราเราวางแผนไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ ถ้า อีสานบ้านเราเรียกว่าอยู่ดีมีแฮงนะอยู่ดีมีแฮง บุญพาวาสนาส่งก็ไปร่วมกันฉลองในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหกสิบแปดนี่ต้องให้ได้ฉลองปีนี้หกสาม หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดนะอ่าหกแปดประมาณห้าปีย่างหกปีนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปร่วมกันฉลองพระธาตุหลวงสาเกตนครอนุสรณ์เมืองร้อยเอ็ดนะในวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ ติดตาม รับชมที่ช่องชมรม YouTube ช่องชมรมคนมีบุญ Channel แล้วก็ ที่ Facebook Live ของชมรมคนมีบุญก็ขอปรารภถึงการก่อสร้าง พระธาตุหลวงสาเกตนครให้ญาติโยมสาธุทั้งหลายได้ทราบในฐานะที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบริจาคมาคนละห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยก็มีอันนี้เกิดจากแรงศรัทธาอันนี้ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร